ผมมีสองคำถามมาถามทุกคนหนึ่งคือทุกคนคิดว่าไสยศาสตร์มีแค่ในเมืองไทยหรือเปล่าอันนี้อาจจะตอบไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าคนที่อาจจะรู้อยู่แล้วว่าไสยศาสตร์มันก็ไม่ได้มีแค่ในเมืองไทยใช่ไหมเรื่องของการเล่นของแต่คำถามที่สองทุกคนสามารถตอบได้ไหมว่าไสยศาสตร์กับฟุตบอลโลกอ่ะมันมีความเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าแล้วมันเคยมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นคล้องกันหรือเปล่าวันนี้ผมเอาเรื่องราวข้อมูลหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากแล้วก็วิทยาศาสตร์ก็ยังหาเหตุผลไม่ได้นะแล้วก็ไม่มีคำตอบให้กับเรื่องนี้นั่นคือในฟุตบอลโลกปีหนึ่งอ่ะเคยมีฟ้าผ่ากลางสนามแล้วนักฟุตบอลเสียชีวิตไปสิบเอ็ดคนแล้วสิบเอ็ดคนนั้นน่ะเป็นทีมเดียวกันหมดเลยวันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวปริศนาเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังปะ สวัสดีครับผมเนสครับเนื่องในโอกาสที่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงฟุตบอลโลกใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วมันมีความ horror มันมีความปริศนาความน่าขนลุกอยู่บ้างนะก็ไปเจอข่าวนี้ซึ่งเป็นข่าวฟุตบอลโลกปีหนึ่งที่มันเรียกว่าไสยศาสตร์ไหมหรือไม่รู้อ่ะเออผมผมจะมาเล่าทุกคนฟังแล้วก็มาชวนทุกคนคุยนี่แหละว่าสาเหตุอ่ะมันเกิดจากอะไรได้บ้างที่ฟ้าผ่าแล้วก็ตายพร้อมกันสิบเอ็ดคนแล้วสิบเอ็ดคนน่ะคือทีมเดียวกันหมดเลยอีกทีมนึงที่เหลือคือรอดหมดเลยอันนี้มันเป็นเรื่องแปลกเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวนี้กันว่าทุกคนคิดเห็นยังไงซึ่งผมก็มีเหตุผลอยู่ในใจแล้วนะว่ามันอาจจะเพราะแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องไปฟังเนื้อเรื่องก่อนทีนี้พอพูดถึงฟุตบอลโลกเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่าไสยศาสตร์กับฟุตบอลโลกว่ามันมีความเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าทีเนี้ยคุณคิดว่าแว่นตากับฟุตบอลโลกมันไปด้วยกันได้ไหมใช่ครับออฟตัสทำให้มันเกิดขึ้นแล้วซึ่งออฟตัสกำลังจะไปบอลโลกแล้วครับตอนนี้ออฟตัสมีแคมเปญบอลโลกครับคือออฟตัสแปดแปดแปดมันเป็นชื่อโปรโมชั่นนะลองไปเช็คโปรโมชั่นกับเขาดูเขาจะมีการแจกตั๋วรอบรองฟุตบอลโลกด้วยมูลค่าเกือบแสนบาทเลยใครที่เป็นลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่ที่กำลังสนใจซื้อแว่นของ Ophtus อยู่หรือว่ากำลังมองหาแว่นกรองแสงดีๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกำลังตัดสินใจไม่ได้โปรโมชั่นนี้อาจจะช่วยคุณตัดสินใจได้คุณอาจจะได้แว่นถนอมสายตาที่ดีด้วยในขณะที่ทำงานและอาจจะได้ลุ้นรับตั๋วไปดูบอลโลกก็ได้นะและอย่าลืมนะครับโค้ด เอส พี ดับเบิลยู เอส สำหรับช่องสัมภเวศิลป์ถ้าเกิดว่าใครใช้โค้ดนี้ก็จะลดไปอีกหนึ่งร้อยบาทสำหรับชาวแก๊งของเราเนาะใช้โค้ดนี้สำหรับซื้อ Ophtus นะ อ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนี้กันเลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้กันบ้างปะ บางคนคิดว่าไสยศาสตร์อาจจะมีแค่ในประเทศไทยใช่ไหมเพราะว่าเราเติบโตมาตั้งแต่ในประเทศไทยที่จุดกำเนิดของเรื่องความเชื่อและก็ไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆเนี่ยเราจะได้ยินตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องผีหรือว่าตามรายการวิทยุต่างๆที่เล่าเรื่องลึกลับอะไรเงี้ยเราก็มักจะได้ยินเรื่องของตะปูดำหรือว่าตะปูสนิมดำการเสกหนังควายเข้าท้องหรือเสกเล็บอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมแต่ว่าทุกคนเคยได้ยินไหมว่าทางฝั่งแอฟริกาก็มีการเล่นของแบบนี้อยู่เหมือนกันนะไม่รู้ทุกคนเคยดูชาแมนคิงหรือเปล่าอันนั้นน่ะเป็นชาแมนที่จะคล้ายๆกันก็คือเขาสื่อสารกับวิญญาณได้ใช่ไหมแต่ว่าทางฝั่งแอฟริกาเขาจะมีการนับถือเรื่องการแบบว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกอ่ะแต่พระเจ้าของเขาอ่ะไม่ได้มีแค่องค์เดียวเขาเชื่อว่าพระเจ้าของเขามีดินน้ำลมไฟที่เป็นธาตุหลักในการหล่อหลอมแล้วก็สร้างโลกใบนี้ขึ้นมา รวมถึงเนื้อหนังของมนุษย์ แล้วก็ความเป็นมนุษย์ของเราถูกสร้างโดยพระเจ้าเหล่านี้ ทีนี้ก็จะมีการขอพรเรื่องของแบบว่าให้รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดี หรือว่าปราศจากโรคภัยต่างๆ ในขณะที่ออกไปทำงานไกลๆอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่มันมีความยุ่งยากอยู่อย่างหนึ่งคือ พระเจ้าแต่ละองค์ที่เป็นดินน้ำลมไฟเนี่ยแต่ละพิธีแต่ละเผ่าก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้ก็เลยเกิดตำแหน่งขึ้นมาหนึ่งตำแหน่งนั่นคือหมอผี ซึ่งเป็นสื่อกลางในการทำพิธีต่างๆ ที่จะเอา message ของคนปกติของเราเนี่ยในการขอพรกับพระเจ้านะ เป็นสื่อกลางในการสื่อสารว่าเออตำแหน่งหมอผีเนี่ยจะรับ message นี้แล้วก็สื่อสารกับทางพระเจ้าเอง หมอผีก็เลยกลายเป็นตำแหน่งที่เหมือนกับว่าทำพิธีบวงสรวงหรือว่าทำพิธีปัดเป่าคำสาปรวมไปถึงสาปแช่งคำสาปด้วยเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการมอบความโชคดีหรือว่าในเรื่องของโชคลาภไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเมล็ดพืชพันธุ์ทำให้เมล็ดพืชพันธุ์โตไวแล้วก็มีผลผลิตที่ดี หรือว่าสัตว์แต่ละตัวหรือว่ารวมถึงกะโหลกของมนุษย์ก็สามารถที่จะแบบว่าคือผมไม่แน่ใจเรื่องกรรมวิธีนะว่าเขาเจาะหรืออะไรนะแต่ตามข้อมูลนะเขาเหมือนกับว่าเขาจะสักอะไรบนกะโหลกของมนุษย์เรื่องของอักขระต่างๆตามตัวด้วยแล้วก็เขาจะมีเรื่องของการเต้นรำไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าที่ชนเผ่าแอฟริกาเขาจะแบบเหมือนเต้นรำกันอะไรเงี้ยนั่นคือการบวงสรวงพระเจ้าของพวกเขานั่นเองทีนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าความเชื่อของพวกเขาหรือว่าชนเผ่าแอฟริกาเนี่ยอาจจะอยู่แค่ในเอ่อเรื่องของพืชพันธุ์หรือว่าทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีหรือว่า good day ของเขานะรวมถึงปัดเป่าเรื่องของคำสาปหรือว่าโรคร้ายภัยร้ายอะไรต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนคิดกว้างกว่านั้นอีกนิดหนึ่งคือเขาไม่ค่อยมีขอบเขตเรื่องของการเล่นไสยศาสตร์พวกนี้หรือว่าการปัดเป่าอะไรต่างๆนะคำว่าไม่มีขอบเขตที่ผมหมายถึงคือมันรวมไปถึงการเล่นกีฬาหรือว่าฟุตบอลด้วยในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ อิตาลีเจอกับแคเมรูน ซึ่งแคเมรูนนี้เนี่ยเอ่อตามสถิติในปีนั้นนะผมได้อ่านมานะเขาบอกว่าเป็นการเข้ารอบของแคเมรูนที่มาเจออิตาลีแบบอย่างน่าเหลือเชื่อเลย คือเขาบอกว่าในสมัยนั้นนะแอฟริกาอาจจะไม่ได้มีการพัฒนาทางฟุตบอลนะเหมือนยุคปัจจุบันนี้ แต่ว่าการเข้ารอบมาถึงตรงนั้นได้ มันเป็นอะไรที่ประหลาดมาก แล้วพอเปิดสนามเขาก็น็อกอาร์เจนตินาแชมป์เก่าด้วยนะ คือน็อกแชมป์เก่าได้เลยอะก่อนที่จะชนะโคลอมเบียในรอบ สิบหก ทีม แต่ว่าแคเมรูนเนี่ยกลับพ่ายแพ้กับอังกฤษในรอบ แปด ทีม ก็ยังมีการแซวๆกันว่า เอ้ย สงสัยตอนแข่งกับอังกฤษแบบหมอผีคงติดขัดแล้วมั้งแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย คือเขาเชื่อว่าการที่แคเมรูนมาถึงรอบลึกๆได้เขาเชื่อว่าอาจจะมีการเล่นไสยศาสตร์เกิดขึ้น หรือว่ามีการปัดเป่าแล้วก็เหมือนเออต้องมนให้แบบชัยชนะนั้นขึ้นมาได้อะเพราะตามหลักสถิติในช่วงนั้นแอฟริกาจะไม่ค่อยแบบว่ามีการพัฒนาการฟุตบอลเหมือนที่ผมบอกนะการเข้ารอบลึกก็เลยทำให้ทุกคนแปลกประหลาดใจมากนิดหนึ่งแล้วก็เลยทำให้เรื่องนี้ถูกหยิบโยงเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวแต่พอแพ้อังกฤษก็แบบว่าเออหมอผีติดขัดมั้งก็เลยแบบพ่ายแพ้กับอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องแซวๆกันขำๆนะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยหลายสำนักข่าวเขาก็เหมือนตีความบทความที่จะหยิบโยงเรื่องของไสยศาสตร์เหมือนแบบชนชาติแอฟริกาขึ้นมาว่าในหนึ่งทีมของนักฟุตบอลหรือว่าทีมฟุตบอลเนี่ยก็จะมีตำแหน่งอะไรบ้างทุกคนอาจจะนึกถึงโค้ชแล้วก็ ผู้ดูแลนักเตะรวมถึงนักเตะและก็อะไรต่างๆใช่ไหมคือเป็น standard ของตำแหน่งที่อยู่ในทีมฟุตบอลได้แต่ทีเนี้ยเขาตีความเรื่องหนึ่งคือทีมชาติในแถบแอฟริกาหรือว่าแคเมรูนนะอาจจะมีตำแหน่งที่เรียกว่าหมอผีอยู่คือจากข้อมูลนะเขาประมาณว่าทั้งทีมของเขาอ่ะก็จะมาเตะที่สนามแห่งนี้ใช่ไหมก็คือหมอผีจะไม่ได้ใส่ชุดแบบว่าเอิกกระเลิกหรือว่าใส่แบบทุกคนพอนึกภาพหมอผีออกนะคืออะไรระยงระยางมีเออประคงประคำอะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้ใส่ชุดแบบนั้นแต่ว่าเขาจะใส่ชุดแบบคนปกติทั่วไปเหมือนกับที่ผู้ดูแลนักเตะใส่หรืออะไรใส่เงี้ยทีนี้เขาก็จะเดินสำรวจบริเวณสนามบอลว่าเออเป็นการเดินสำรวจที่แบบว่าเหมือนแบบมองจุดว่าตรงนี้โชคดีโชคร้ายอ่ะเออผมไม่เข้าใจเรื่องของศาสตร์นะแต่ว่าก่อนแข่งอ่ะเขาก็จะแบบเดินสำรวจเหมือนเดินเพื่อทำพิธีอะไรบางอย่างอย่างนั้นแหละ และก่อนแข่งก็จะมีการทำพิธีเพื่อบันดาลชัยชนะมาสู่ทีมทีมนั้นซึ่งการทำอะไรแบบนี้ครับเขาไม่ได้เพิ่งเริ่มในฟุตบอลโลกนะคือสมัยก่อนที่ฝั่งชนชาติแอฟริกาเขาได้แบบว่าจะออกรบอะคือก็มีการทำแบบนี้เหมือนกันก็คือเหมือนกับร่ายมนต์แล้วก็เหมือนแบบปลุกใจนักรบแล้วก็ดลบันดาลให้แบบพวกเขาได้รับชัยชนะอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วในตำแหน่งหมอผีนะก็เลยเหมือนกับว่าถูก develop มาตามกาลเวลาแล้วก็รวมมาถึงฟุตบอลโลกเขาก็ได้หยิบพิธีนี้เนี่ยมาใช้เหมือนกันคือในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะที่แคเมรูนเขาแพ้อังกฤษอ่ะอาจจะถ้าเกิดว่าชนะหมดเลยนะอาจจะเป็นทีมแรกในทวีปเลยก็ได้ที่แบบว่าชนะอังกฤษเข้ามาแล้วก็เป็นทีมที่ชนะฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยก็ได้ทีนี้ข้อมูลยังมีต่อว่าในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยยังมีข่าวออกมานะคือประมาณว่าเกี่ยวกับหมอผีชาวกาน่าที่เขาอ้างว่าเขาเนี่ยทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่คริสเตียโนโรนัลโดคือช่วงนั้นนะครับโรนัลโดเขาเหมือนรักษาตัวเองอยู่แล้วก็มีการแบบว่าอาการบาดเจ็บหายไม่ทันรอบนั้นโรนัลโดเขาก็เลยไม่ได้มาแข่งเนาะแล้วก็หมอผีชาวกาน่าเนี่ยเขาก็อ้างเออเขาเป็นคนแบบเสกเองให้แบบคริสเตียโนเขาหายไม่ทันอะไรเงี้ยก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ก็มีการแซวเล่นแซวขำๆไปว่าจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยบางคนก็เชื่อบางคนก็โจ๊กมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญแล้วคุณก็มาสวมรอยเอาอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเนาะแต่เหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยผมว่ามันไม่ขำเลยคือฟุตบอลในกรุงชาซาที่ประเทศคองโกครับมันน่าขนลุกมากตอนนั้นเนี่ยเป็นทีมที่เบน่าเจอกับบาซังกาแล้วก็เป็นการเตะกันที่แบบว่าสูสีมากคือผัดกันรุกผัดกันรับไม่มีใครยอมใครอ่ะคือเสมอกันหนึ่งหนึ่งอยู่ตอนนั้นทีนี้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับคือจากแดดจ้าๆกลางสนามฟุตบอลน่ะจู่ๆเมฆก็คลึ้มแล้วก็บดบังแสงแดดนั้นที่เคยส่องจ้าอยู่ในระหว่างนั้นทีนี้จู่ๆฟ้าฝนก็เริ่มก่อตัวเมฆก็เริ่มก่อตัวสายฟ้าเริ่มดังคลึมคลึมเหมือนเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างจู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมากลางสนามฟุตบอลและหลังจากที่เสียงฟ้าร้องสนั่นนั้นน่ะทุกคนที่อยู่บนสเตเดียมที่เป็นคนดูภาพที่ทุกคนเห็นคือนักเตะบางคนค่อยๆล้มตัวลงนอนระนาบไปกับสนามฟุตบอลจากรายงานตอนนั้นเนี่ยนักฟุตบอลรวมถึงกรรมการต่างๆและก็ผู้ที่อยู่ริมสนามใกล้ๆเนี่ยบาดเจ็บไปกว่าสามสิบคนเลยและสิบเอ็ดคนถูกรายงานว่าเสียชีวิตทันทีในสนามนั้นสำนักข่าวท้องถิ่นนะครับเขาพาดหัวว่าสายฟ้าได้ฆ่าชีวิตผู้เล่นอายุ ยี่สิ สิบถึงสามสิบห้า ปีไปทั้งหมด สิบเอ็ด คน และที่น่าแปลกที่สุดก็คือ สิบเอ็ด คนนั้นนะเป็นทีมเบนาซาดีทั้งหมดเลยทีมปาซังก้าหรือว่าทีมเหย้าเนี่ยรอดชีวิตจากหายนะครั้งนี้ได้ทั้งหมดและพวกเขาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคำถามนี้คือมันเป็นไปได้ด้วยเหรอว่าฟ้าจะเลือกคนผ่าแล้วก็พระเจ้าเนี่ยจะเลือกเอาชีวิตคนบางคนไปแล้วก็แน่นอนครับว่าเรื่องของไสยศาสตร์ของชาวแอฟริกาเนี่ยก็ถูกหยิบโยงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะเนาะเหมือนเล่นของหรือเปล่าหรือว่ามีการปลุกเสกอะไรขึ้นมาหรือเปล่าแต่ในส่วนของความเป็นจริงทางด้านกฎหมายหรือว่าทางด้านวิทยาศาสตร์อะสามารถเอาผิดได้ไหมมันไม่สามารถเอาผิดได้นะแล้วก็ไม่มีหลักฐานด้วยว่าเขาทำพิธีอะไรแบบอย่างนั้นน่ะรวมถึงถ้าทำจริงๆอ่ะแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่มารองรับว่าการทำพิธีครั้งนี้ของเขาสำเร็จแล้วก็ทำพิธีเพื่อที่จะให้แบบลงโทษอีกทีมนึงที่มันมีความรุนแรงมากขนาดเนี้ยมันไม่มีอะไรมาตัดสินเขาได้เลยว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากไสยศาสตร์ของชาวแอฟริกาเองทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามามองดูเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็มีอธิบายไว้นะคือประมาณว่าการเอาตัวรอดจากการฟ้าผ่านะเขาก็บอกว่าหลบหลีกในที่โล่งแจ้งเนาะแล้วก็สนามฟุตบอลก็เป็นที่โล่งแจ้งใช่ไหมมันก็ไม่แปลกที่จะเกิดฟ้าผ่าได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าในปีนั้นน่ะสนามฟุตบอลน่ะมีตัวล่อฟ้าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ที่คนเยอะๆใช่ไหมแล้วก็เป็นยิ่งเป็นที่โล่งแบบนี้ก็จะมีเหมือนเสาสัญญาณถ้าเกิดว่าเป็นสนามใหญ่ๆเขาก็จะมีตัวจุดชนวนแบบล่อฟ้าเพื่อให้ล่อมาตรงเนี้ยไม่ไม่ใช่แบบว่าเป็นไปลงกลางคนดูอะไรเงี้ยในปีนั้นอาจจะขาดเครื่องอะไรพวกนี้ไปหรือเปล่าหรือว่าระบบพวกนี้ที่แบบเป็นตัวล่อฟ้าแต่ว่าคำถามที่น่าแปลกใจคือเราไม่ได้สงสัยว่าทำไมฟ้าผ่ากลางสนามฟุตบอลแต่ว่าเราสงสัยตรงที่ทำไม สิบเอ็ด คนที่เสียชีวิตอะถึงเป็นทีมชาติอีกทีมหนึ่งทั้ง สิบเอ็ด คนเลยในขณะที่เป็นผู้เล่นตอนนั้นทุกคนพอหาเหตุผลได้ไหมลองนึกดูว่ามันมีเหตุผลอะไรเป็นไปได้ไหมว่าฟ้าจะผ่าในแบบว่าความรุนแรงมากที่สุดของการผ่าครั้งนั้นทำให้ถึงชีวิตอะทำไมถึงเป็นอีกทีมหนึ่งผมนึกถึงเหตุผลหนึ่งออกนะผมคิดว่าเกี่ยวกับชุดที่พวกเขาใส่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าชุดของเขาหรือว่าตามลำตัวของเขาที่พวกเขาใส่อีกทีนึงนะมีเหล็กหรือว่ามีตัวอะไรที่มันสามารถล่อฟ้าได้มันมีสิทธิ์ไหมที่เมื่อฟ้าผ่าลงมาจะเกิดความรุนแรงจากพวกเขาได้มากที่สุดมากกว่าทีมแอฟริกาไม่รู้ว่าผมผมนึกถึงเหตุผลอื่นไม่ออกนอกจากเหตุผลเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะแต่ว่าผมก็ลองพยายามนึกว่าเสื้อกีฬาปัจจุบันนะปัจจุบันนะมันก็ไม่ได้มีเหล็กไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่ายุคสมัยนั้นผมไม่แน่ใจว่าเรื่องการแต่งกายของนักกีฬามันมีการใส่แถบเหล็กหรือว่าเออทุกคนเคยเห็นเนาะแถบเหล็กอะไรเงี้ยหรือว่ากระดุมอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าเสียดายครับที่ข้อมูลของประเทศคองโกตอนนั้นมีข้อมูลไม่มากที่จะพิสูจน์ได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและสิ่งที่ผมบรรยายเมื่อกี้ครับมีภาพให้ดูด้วยนะซึ่ง footage เนี่ยมันเก่ามากเดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวิดีโอนี้
Well, a massive uh, bolt of thunder, and the players have gone down on the pitch.
Well,
และนี่คือเรื่องราวของการฟ้าผ่าแล้วก็เรื่องราวลึกลับในโลกของฟุตบอลที่ผมไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น จริงๆมันมีเรื่องราวอีกเรื่องนึงนะที่อันนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่มันมันแปลกอะเออแต่มันเกี่ยวกับบุคคลเกี่ยวกับมาเฟียที่มีผู้เล่นคนหนึ่งที่ทำฟุตบอลหลุดเข้าโกลตัวเองอะแล้วก็เหมือนแบบความผิดพลาดของกีฬาเนาะแต่ว่าครั้งนั้นเหมือนเป็นการเดิมพันของมาเฟียมาเฟียก็เลยไปเก็บผู้ชายคนนั้นนะที่เออน่าสงสารมากอันนี้เป็นข่าวที่ผมยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมไปลองอ่านแล้วมันโอเคในการที่จะนำเสนอข้อมูลเดี๋ยวผมลองไปอ่านแล้วก็มาอ่านคลิปให้ทุกคนฟังนะอ่ะสำหรับเดือนฟุตบอลโลกนี้ครับถ้าเกิดว่าใครเชียร์ทีมไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็สนุกกับการเชียร์ฟุตบอลโลกเนาะไม่ต้องไปเล่นอะไรทั้งนั้นนะดูเฉยๆเพื่อรับความสนุกอย่างเดียวแล้วก็อย่าลืม Ophtus แปดแปดแปด ครับอย่าลืมไปดูโปรโมชั่นของเขาด้วยรวมถึงโค้ด เอส พี ดับเบิลยู เอส ถ้าเกิดว่าใครใช้โค้ดของชาวแก๊งของเราเนี่ยก็จะได้ลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะอ่ะสำหรับผมเนสพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนและชาวแก๊งที่ดูอยู่พร้อมกันตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้ว